ปูเรื่องค่อนข้างยาวเลยฮะแต่ปรากฏว่าพอเข้า part ที่เป็นเมืองกลางเรื่อง part ที่สองเนี่ยแทบจะไม่ได้เอามาใช้เลย สำหรับคลิปนี้นะครับผมก็จะขอมารีวิวกับหนังสายเดือดเลือดสาดนะครับกับหนังเรื่อง BloodQuantum หรือว่าชื่อไทยก็คือคนคลั่งซัดซอมบี้ สวัสดีครับยินดีต้อนรับสู่ช่องมาดูหนังกัน สวัสดีครับกลับมาพบกันแล้วนะครับกับการรีวิวหนังแบบไม่สปอยนะครับคลิปนี้เนี่ยใครที่ยังไม่เคยกดติดตามช่องนี้นะครับก็ฝากเพื่อนๆด้วยนะครับอย่าลืมกด subscribe และกระดิ่งแจ้งเตือนนะครับหรือว่าเพื่อนๆที่ชมทางแฟนเพจ Facebook นะครับก็ฝากกดถูกใจหรือว่าดาวแจ้งเตือนเอาไว้ด้วยนะครับเพื่อไม่พลาดข่าวสารการรีวิวแนะนำหนังเป็นประจำทุกสัปดาห์ครับ สำหรับหนังเรื่อง BloodQuantum หรือว่าชื่อไทยคือคนคลั่งซัดซอมบี้นะครับกำกับโดยเจฟ บานาบีนำแสดงโดยเดวรีจาคอบไมเคิลเกรเยสคิโอวากอร์ดอน เฟอร์เรสกูดลัก และแบนดอนโอ๊กจัดจำหน่ายโดย M Picture
แค่โหลดแอป ลงทะเบียนใส่รหัสคำเชิญ แล้วเลือกซื้อสินค้าจาก Youpik Choice แค่นี้ก็ได้เป็น Youpiker แล้ว ยิ่งช็อปเยอะยิ่งได้ cashback เยอะด้วยนะ แชร์สินค้าที่เราชอบ แล้วมีคนมาซื้อสินค้าจากลิงก์ที่เราแชร์ เราก็จะได้ค่าคอมมิชชั่นทุกครั้งที่มีคนมาซื้อจากลิงก์ของเราเลย ยิ่งช็อปยิ่งแชร์ยิ่งได้ ใครๆก็เป็น Youpiker ไปช็อปเลย
Youpik โหลดเลย
ก็นับได้ว่าเป็นหนังอีกเรื่องนึงนะครับที่เกี่ยวกับซอมบี้แล้วก็ตัวอย่างเนี่ยน่าสนใจมากๆเลยประกอบจน artwork โปสเตอร์นะที่เป็นภาพแบบกราฟิกนะครับแล้วก็นำเสนอมุมมองอีกแบบหนึ่งที่เราไม่เคยเห็นนะเกี่ยวกับความเป็นหนังซอมบี้นี่ก็คือการเอาซอมบี้มาเจอกับคนพื้นเมืองหรือว่าอินเดียนแดงนั่นเองคือปกติแล้วเราจะเห็นหนังซอมบี้อยู่ในเมืองเป็นฝรั่งอ่าอย่างเกาหลีก็คือเป็น Train to Busan หรือว่าเรื่อง Kingdom ก็ตามแต่นะฮะแต่ว่าเรื่องนี้เนี่ย Dialogue Plot ก็คือมาอยู่ในคนพื้นเมืองนะครับแล้วก็มีเหตุการณ์ต่างๆที่เกิดขึ้นในเมืองนี้นะครับก็ไม่แน่ใจนะว่าเหตุการณ์นี้เกิดขึ้นทั่วโลกหรือเปล่าแต่ว่าในหนังเรื่องนี้คืออย่างที่รู้นะครับต้นทุนของหนังเรื่องนี้ไม่ได้สูงมากจึงทำให้เราเห็นเป็นสเกลแคบๆนะครับเป็นคนกลุ่มหนึ่งเท่านั้นเองแต่ว่าคนกลุ่มนี้เนี่ยเขาเรียกได้ว่าเป็นชนเผ่าอินเดียนแดงนะซึ่งชนเผ่าอินเดียนแดงในสายเลือดเนี่ยมีปฏิกิริยาบางอย่างที่ทำให้สามารถอยู่เพื่อเอาตัวรอดได้มากกว่าคนที่เป็นคนขาวหรือว่าคนผิวสีหรือว่าคนดำหรือเอเชียอะไรอย่างเงี้ยคือมันจะมีความพิเศษกว่านิดนึงนะครับซึ่ง Dialogue Plot เนี่ยผมรู้สึกว่าเอ้ยน่าสนใจนะก็เลยอยากดูนะครับแล้วก็ด้วยความที่เป็นคนชอบหนังประเภทซอมบี้อยู่แล้วซึ่งผมเนี่ยถ้าหนังซอมบี้แบบขึ้นหิ้งนะผมชอบมากสุดก็คือเอ่อเรื่อง twenty-eight Day Later twenty-eight Week Later Quarantine นะครับหนังที่เป็นเหมือนแบบ handtale ทั้งเรื่องหรือว่า Dawn of the Dead แล้วก็ World War Z อะไรประมาณนี้ซึ่งไอ้เรื่อง BloodQuantum เนี่ยมันจะมี detail รายละเอียดคล้ายๆนะละม้ายกับหนังซีรีส์ซอมบี้ชื่อดังเรื่องนึงนั่นก็คือเรื่อง The Walking Dead นะครับซึ่ง The Walking Dead นั่นจะเป็นเกี่ยวกับเออคนเนี่ยที่ต้องสุดท้ายเหมือนซอมบี้เป็นตัวประกอบมาแย่งกันมาแข่ง ชิงปล้นกันเองอะไรเงี้ยเพื่อความเป็นใหญ่เพื่อความอยู่รอดอะไรประมาณนั้นซึ่งในเรื่องของ BloodQuantum เนี่ยมันก็มีอะไรแบบนั้นให้เราเห็นนะครับ มาทีละเรื่องเลยแล้วกันนะครับจุดแรกที่ผมมองเห็นนะก็คือเรื่องของบทภาพยนตร์ในเรื่องของบทภาพยนตร์เนี่ยนะครับใครที่ดูมาแล้วไม่รู้จะรู้สึกเหมือนผมหรือเปล่าแต่ผมเนี่ยรู้สึกว่าบทเรื่องนี้ค่อนข้างที่จะอ่อนนะฮะคือเรียกได้ว่าพล็อตเนี่ยน่าสนใจและเป็นคนพระเอกครอบครัวนี้เป็นอินเดียนแดงเป็นหลักเป็นชนพื้นเมืองนะครับแต่ว่าหนังเนี่ยเป็นหนังที่ร่วมสมัยนะไม่ได้โบราณนะครับแล้วก็เออมันน่าจะทำอะไรได้มากกว่านี้แบบดึงความพิเศษของอินเดียนแดงออกมาอะไรอย่างนี้นะครับแล้วก็ผมคิดว่าจะมีอะไรใหม่ในหนังเรื่องนี้แต่ว่าเรื่องบท dialogue ทุกอย่างก็ไม่ได้แตกต่างจากหนังที่ผ่านๆมานะครับอย่างล่าสุดที่ผมดูเนี่ยเออเรื่อง The Kingdom อะไรอย่างเงี้ยเป็นซีรีส์เกาหลีใช่ไหมแต่ว่าเอ้ยสามารถทำออกมาได้ดีนะบทเนื้อเรื่องเอาเกี่ยวกับเรื่องของประวัติศาสตร์ราชวงศ์การเมืองการปกครองมาเล่นกับซอมบี้อะไรอย่างนี้อันนี้ก็เหมือนกันเป็นหนังที่เอาตัวรอดคนอยู่เป็นกลุ่มนะครับเป็นตั้งอาณานิคมขึ้นมาเพื่อปกป้องคนกันเองจำกัดขอบเขตของซอมบี้อะไรอย่างนี้ผมก็รู้สึกว่ามันมีความละม้ายคล้ายกับ The Walking Dead นะซึ่งเราก็อยู่กัน The Walking Dead มาเนี่ยตั้งแต่เด็กผมยังเป็นวัยรุ่นจนตอนนี้อายุก็ปาเข้าไปครึ่งชีวิตแล้วนะฮะก็ยังไม่จบสักทีซึ่งก็เอียนๆเหมือนกันแล้วก็มาเจอในหนังเรื่องนี้แต่หนังเรื่องนี้เนี่ยถ้าถามเรื่องของบทนะครับผมยังคิดว่ายังไม่ทำให้ผมรู้สึกว่าอินไปกับหนังเท่าไหร่นะคือโดยภาพรวมเนี่ยบอกเลยนะครับว่าตัวนักแสดงเนี่ยผมไม่รู้จักใครเลยนะครับเรียกได้ว่าอาจจะเป็นดาราหน้าใหม่ก็ได้หรือว่าอาจจะเป็นดาราซีรีส์ที่คนทางอเมริกาแคนาดารู้จักกันดีนะครับแต่ว่าตัวผมไม่รู้แต่ว่าดาราเนี่ยไม่ได้ผมไม่ได้รู้สึกว่าติดขัดอะไรเลยนะครับไม่ได้รู้สึกว่าเขาเล่นไม่ดีอะไรยังไงเลยผมรู้สึกว่าเอ้ยทุกอย่างมันก็ดูพอเหมาะพอเจาะสมบทบาทมีมาตรฐานที่เออทำออกมาให้เราก็รู้สึกว่า ไม่แย่แล้วก็ไม่ได้ดีมากแต่ก็ดูแล้วเพลิดเพลินกับการแสดงของทุกคนคือเชื่อใน inner ในแววตาท่าทางหมดนะฮะแล้วก็อีกเรื่องหนึ่งก็คือเรื่องขององค์ประกอบฉากประกอบศิลป์แสงสีเสียงนะครับ ใน part นี้เนี่ยส่วนตัวผมชอบนะคืออย่างที่รู้นะครับหนังเรื่องนี้เนี่ยเป็นหนังทุนต่ำแต่ว่าสามารถถ่ายทอดถ่ายทำออกมาให้ดูเหมือนเป็นหนังที่แบบมีทุนสูงอ่ะแต่ว่าลักษณะในการทำเนี่ยผมมองว่าเขาอยากจะนำเสนอในมุมมองแบบคล้ายๆหนังเกรด B นะแบบไอฉากที่ไม่จำเป็นต้องทำให้มันเวอะหวะก็ทำให้มันเวอะหวะเหมือนเราดูหนังเกรด B หนังสยองขวัญสมัยก่อนคือเอาเลื่อยจั่วเข้าไปที่หัวให้เห็นว่าเลือดสาดเละๆหรือว่าหลายๆฉากเนี่ยเน้นเลือดนะแบบซอมบี้กัดเข้าไปที่พุงแล้วเลือดสาดออกมาดึงไส้ออกมาแบบชัดเจนแบบนั้นซึ่งเรื่องนี้เนี่ยค่อนข้างที่จะทำแบบนั้นเลยนะฮะใครที่ชอบหนังสไตล์แบบสยองขวัญฆาตกรรมแหวะๆแบบยุค เก้าสิบ อย่างเงี้ย ผมว่าคุณต้องชอบเสน่ห์หนังแบบนี้นะแล้วก็ มันจะมีความเป็นเกรด B แบบนี้แหละคือเขาตั้งใจทำแบบนั้นนะฮะแล้วก็ในเรื่องของการตัดต่อเนี่ยผมมองว่าเฮ้ยเหมือนกับพยายามจะเล่นที่ไม่เหมือนหนังทั่วไปในการต่อประกอบเรื่องนะฮะซึ่งเรื่องนี้เนี่ยทำออกมาแบบนั้นผมรู้สึกว่าเฮ้ยเขางานภาพเนี่ยสวยนะงานกราฟิกคือบางทีเป็นแอนิเมชันผสมบ้างอันนี้ผมก็ไม่แน่ใจว่าเขาทำแบบนั้นทำไมนะครับแล้วก็ ผมรู้สึกว่าเอ้ยพอแอนิเมชันแบบนั้นมามันคล้ายๆกับว่าเราดูเรื่อง Kill Bill อะคือลายเส้นอะไรก็จะประมาณนั้นใครดู Kill Bill ภาคหนึ่งเนี่ยก็จะมีเป็นแอนิเมชันผสมนะซึ่งเรื่องนี้เนี่ย BloodQuantum เนี่ยก็มีแอนิเมชันแบบนั้นนะครับแต่อาจจะไม่เยอะเท่ากับ Kill Bill แต่ว่าในเรื่องของแสงในเรื่องของเทคนิคการถ่ายเนี่ยเฮ้ยผมชอบนะคือบางทีมามุม top แล้วแบบเห็นซอมบี้วิ่งเป็นร้อยๆตัวรุมกัดเข้าไปแล้วซูมเอาออกมาอย่างเงี้ยฮะดึงไส้โอ้โหแล้วเลือดสาดคือตั้งใจพุ่งออกมาให้เราแบบรู้สึกสยองแล้วก็หยีกับหนังเรื่องนี้มากๆเลยทีเดียวฉะนั้นเนี่ยเรื่องของเอฟเฟกต์เนี่ย special effect ที่แต่งเข้าไปนะฮะเสน่ห์เรื่องนี้กลับกลายมาเป็นงานภาพงานพ็อปงานเอฟเฟกต์ต่างๆนะที่ทำออกมาเฮ้ยผมรู้สึกว่าเออมันไม่มีเรื่องไหนที่ ทำแบบนี้ในช่วงปีพศนี้ในรอบสิบปีนี้แต่ว่าเรื่องนี้ทำออกมานะครับคือมีความเป็นสไตล์หนังเกรด B นิดๆแต่ว่าเออทั้งๆที่ทุนต่ำแต่ว่างานแสงงานภาพเนี่ยทำออกมามีเสน่ห์ดีนะฮะอ่ะฉะนั้นเนี่ยเรื่องนี้นะ BloodQuantum นะครับในความรู้สึกภาพรวมที่ผมดูของผมเนี่ยเต็มสิบคะแนนเนี่ยผมให้คะแนนภาพรวมทั้งหมดไป หกเต็มสิบครับ ฟังไม่ผิดครับ BloodQuantum ผมให้คะแนนภาพรวมทั้งหมดไปหกเต็มสิบ ก็บอกไว้ก่อนเลยนะครับว่าจุดด้อยจุดอ่อนของหนังเรื่องนี้เนี่ยคือบทล้วนๆเนี่ยนะครับในความรู้สึกอ่ะคือเพราะบทมันไม่ส่งอ่ะมันเป็นเรื่องเดิมๆแล้วเหมือนกับว่าด้นสดหรือเปล่ามี storyboard หรือเปล่าหรือว่า ใครจะเป็นตัวร้ายก็อยู่ดีก็เอาคนที่อยู่ในกลุ่มเดียวกันอาจจะผูกปมไว้นิดนึงแต่ว่ามันไม่ได้รู้สึกว่าดูแล้วอินไปกับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นเลยนะฮะว่ามันจะต้องทำเหตุการณ์แบบนี้ขึ้นมาเพื่อสิ่งนี้อะไรอย่างเงี้ยคือผมรู้สึกว่าน้ำหนักมันไม่มากพอคืออย่างที่เราดูใน The Walking Dead อย่างเงี้ยฮะใน The Walking Dead เนี่ยมันเห็นชัดนะว่าคนแต่ละคนนะครับก็มีเหตุผลที่จะหักหลังกันที่จะทำร้ายกันที่จะฆ่ากันทรยศกันแต่ว่าเรื่องนี้ผมรู้สึกว่าน้ำหนักมันเบาไปแล้วพอเจอซอมบี้เหตุผลต่างๆเนี่ยมันมีซีนที่แบบงี่เง่าเยอะมากพอสมควรนะครับคือผมรู้สึกว่าไอ้บางฉากที่มันแบบมันไม่ควรจะเป็นอย่างนี้แต่เขาก็เป็นเว้ยเฮ้ยผมก็งงๆอยู่ตรรกะอะไรแบบนี้นะครับก็เลยทำให้รู้สึกว่าในด้านของบทเนี่ยถึงแม้ว่า part ที่หนึ่งเนี่ยจะปูเรื่องแบบล้วนๆเลยนะปูเรื่องแบบยาวๆความดราม่าปมความเป็นพ่อที่ดีแม่ที่ดีลูกเกิดเหตุการณ์แบบนี้เพราะอะไรเพราะพ่อแม่หรือเปล่าหรือว่าเรื่องของผิว ความเป็นคนพื้นเมืองอินเดียแดงหรือว่าความเป็นฝรั่งความเป็นเจ้าหน้าที่ตำรวจแล้วก็ประชากรธรรมดาอะไรเงี้ยคือปูไว้ดีเลยนะตอนแรกถึงแม้ว่าผมจะรู้สึกว่าไอ้สิ่งที่ปูเนี่ยตอนที่ปูรู้สึกว่าเฮ้ยเมื่อไหร่ซอมบี้จะมาทีวะเพราะว่า part ที่หนึ่งเนี่ยสิบห้าถึงยี่สิบนาทีแรกเนี่ยปูเรื่องค่อนข้างยาวเลยฮะแต่ปรากฏว่าพอเข้า part ที่เป็นเมืองกลางเรื่อง part ที่สองเนี่ยแทบจะไม่ได้เอามาใช้เลยผมเลยรู้สึกว่าสิ่งที่อ่อนเป็นจุดด้อยของเรื่องนี้เลยนะครับมันคือเรื่องของบทล้วนๆเลยนะเลยทำให้ไม่ค่อยอินกับอะไรก็คือดูแบบ เมื่อไหร่จะจบจะจบยังไงคือรู้สึกอย่างนั้นนะครับแต่ก็เออไอพวกความเป็นสไตล์หนังเกรด B ที่ไม่ค่อยได้เห็น character แล้วก็ฉากแหวะๆอย่างเงี้ยเออผมกลับชอบพวกองค์ประกอบภาพมุมมอง sound เฮ้ยชอบนะก็มีความดึงดึงมีแบบสะใจเล็กน้อยมีซาวด์แทร็กที่ทำออกมาดีนะครับแต่ก็ได้บทครับเรื่องนี้ผมจึงให้คะแนนไปเพียงแค่หกเต็มสิบคะแนนนะก็อ่ะก็เป็นหนังเรื่องนึงซอมบี้ที่กล้าทำฮะกล้าทำแต่ว่าผมคิดว่าใช้ใช้ character แล้วก็พล็อตที่น่าสนใจตั้งแต่ต้นที่นำเสนอในตัวอย่างเนี่ยได้ไม่ค่อยคุ้มค่าเท่าไหร่เดี๋ยวถ้าถามว่าดูในโรงเนี่ยเอาอรรถรสเนี่ยกับหนังสไตล์นี้ที่ไม่ค่อยได้เห็นเนี่ยผมไม่คิดว่าก็ลองไปชิมลางดูนะครับลองไปดูได้นะก็เป็นหนังอีกเรื่องนึงที่กล้าทำฮะถึงแม้ว่าหนังซอมบี้ที่ผ่านๆมาในหลายเรื่องจะทำไว้ดีกว่าแต่เรื่องนี้ก็ไม่ได้ถึงกับแย่ขนาดนั้นนะครับแต่ก็ดูได้นะครับไม่ดูก็ได้ดูก็ดีประมาณนั้นอ่ะเอาเป็นว่าใครที่ยังไม่ได้ดูนะครับก็ลองชั่งใจดูแล้วกันนะครับลองแชร์คลิปนี้ไปชวนเพื่อนดูก็ได้นะเฮ้ยไปดูกันดีไหมแต่ผมคิดว่าถ้าไปดูกันเป็นแก๊งนะน่าจะสนุกกว่านะเพราะหนังเรื่องนี้เนี่ยไปดูคนเดียวก็จะเหงาๆหน่อยนะครับแล้วก็สิ่งที่ผมพูดนะครับเป็นความรู้สึกความคิดของผมเพียงคนเดียวนะหนังเรื่องนี้เนี่ยอาจจะทำมาเพื่อเสิร์ฟกับเพื่อนๆที่ดูอยู่ตรงนี้ก็ได้แต่ว่าเรื่องนี้อาจจะรู้สึกว่าไม่ค่อยได้คุยกับผมใน part ของเนื้อเรื่องเท่าไหร่นะครับมันหลวมไปหมดเลยก็เลยทำให้หนังเรื่องนี้รู้สึกว่ามันอ่อนไปหมดเอาเป็นว่าใครดูแล้วให้คะแนนเท่าไหร่มาคอมเมนต์กันได้นะครับหรือว่าใครดูแล้วแสดงความคิดเห็นว่าชอบไม่ชอบตรงไหนก็มาพูดคุยกันในคอมเมนต์นี้กันได้นะครับเผื่อเพื่อนๆที่ยังไม่ดูเขาจะได้ชั่งใจนะครับว่าจะไปดูดีไหม สุดท้ายนี้นะครับก็อย่าลืมนะครับฝากกด subscribe และกระดิ่งแจ้งเตือนด้วยนะครับหรือว่าใครที่ดูทางแฟนเพจ Facebook ก็ฝากกดถูกใจกดดาวแจ้งเตือนเอาไว้ด้วยนะจะได้ไม่พลาดข่าวสารการรีวิวแนะนำหนังเป็นประจำทุกสัปดาห์คำพูดของผมนะครับอย่าเอามาตัดสินนะควรไปดูด้วยตาฟังด้วยหูและสัมผัสด้วยความรู้สึกของตัวเองด้วยนะครับสุดท้ายนี้ผมขอลาไปก่อนนะครับขอให้มีความสุขกับการดูหนังขอให้สยองเลือดสาดแบบแหวะๆไปกับเรื่องนี้ฮะ BloodQuantum คนคลั่งซัดซอมบี้รับรองว่าเลือดสาดแหวะเต็มเป่าเต็มจอจริงๆลาไปก่อนครับสวัสดีครับ